วันนั้นแม่สามีสาดหมูพะโล้ใส่หน้าฉัน บังคับให้เซ็นใบหย่าต่อหน้าทุกคน ไม่มีใครรู้ว่า ลายเซ็นเดียวของผู้หญิงที่ถูกดูถูก กำลังจะทำให้โรงงานมูลค่า 4,000 ล้าน พังลงภายในไม่กี่ชั่วโมง และที่น่ากลัวที่สุดคือ นี่ไม่ใช่การแก้แค้น แต่มันคือจุดเริ่มต้นของเกม ที่ไม่มีใครในบ้านหลังนั้น หนีรอดได้เลย ถ้าคุณคิดว่านี่คือจุดพีค ขอบอกเลยว่า เรื่องจริงเพิ่งจะเริ่ม อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ไว้นะคะ เพราะเรื่องต่อไปเข้มข้นกว่าเดิม และคุณอาจเป็นคนเดียว ที่รู้ความจริงจนถึงตอนจบเสียง ชาหา ดังขึ้นต่อหน้าทุกคน น้ำแกงหมูพะโล้ร้อนๆสาดกระแทกใส่หน้าฉันเต็มแรง กลิ่นซีอิ๊วหอมหวานของโป๊ยกั๊ก กลับกลายเป็นกลิ่นความอับอายที่ฝังเข้ากระดูก ฉันยืนตัวแข็ง เสื้อผ้าเปื้อน มือสั่น แต่หัวใจเย็นชากว่าน้ำแข็ง ผู้หญิงแบบแกไม่คู่ควรกับลูกฉัน แม่สามียืนเท้าเอว สายตาเต็มไปด้วยความดูถูก ในมือคือทัพพีที่ยังหยดน้ำแกงลงพื้น รอบตัวคือญาติพี่น้อง คนงาน และสามีของฉัน ที่ยืนก้มหน้า ไม่พูด ไม่มอง ไม่แม้แต่จะปกป้อง เซ็นซะ แฟ้มเอกสารถูกโยนลงมากระแทกโต๊ะ กระดาษใบหย่าปลิวออกมา เหมือนตบหน้าฉันซ้ำอีกครั้ง ฉันเงยหน้าขึ้น มองผู้หญิงที่เรียกตัวเองว่าแม่ แล้วหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่เพราะสนุก แต่เพราะฉันเพิ่งเข้าใจบางอย่าง ตลอด7 ปี ฉันไม่เคยเป็นสะใภ้ ฉันเป็นแค่คนใช้ ที่บังหน้าให้ตระกูลนี้ดูดี ฉันหยิบปากกา มือยังเปื้อนน้ำแกง หมึกซึมเลอะชื่อของฉันบนกระดาษ เซ็น แค่ลายเซ็นเดียว ทุกอย่างเงียบกริบ แม่สามียิ้ม เหมือนชนะสงคราม สามีถอนหายใจโล่งอก เหมือนปลดภาระ ไม่มีใครรู้เลยว่า ฉันไม่ได้แพ้ ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา นิ้วโป้งกดหมายเลขที่ไม่เคยโทรต่อหน้าพวกเขามาก่อน ปลายสายรับแทบจะทันที ถึงเวลาแล้วค่ะ ฉันวางสาย เงยหน้ามองทุกคน รอยยิ้มของฉันทำให้แม่สามีชะงัก ผ่านไปไม่ถึง1 ชั่วโมง เสียงโทรศัพท์ดังลั่นทั้งบ้าน จากสายบัญชี สายโรงงาน สายผู้ถือหุ้น หน้าของแม่สามีเริ่มซีด โรงงานหลักถูกอายัด สัญญาส่งออกถูกยกเลิก เงินทุนหมุนเวียนหายไปหมด ฉันนั่งลงอย่างสงบ เช็ดคราบหมูพะโล้ออกจากแขนเสื้อ แล้วพูดเบาๆ โรงงาน 4,000 ล้าน คือของขวัญแต่งงานที่ฉันเอามาให้ตระกูลนี้ ทุกคนหันมามองฉันพร้อมกัน และวันนี้ ฉันแค่มารับมันกลับคืน แม่สามีตัวสั่น สามีทรุดลงกับพื้น แต่เรื่องทั้งหมดนี้ เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น แม่สามีทรุดตัวนั่งลงบนเก้าอี้ มือที่เคยถือทัพพีสั่นจนจับอะไรไม่อยู่ แกทำอะไรลงไป ฉันเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาสงบนิ่ง เหมือนคนที่วางหมากทุกตัวเสร็จแล้ว ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ แค่โทรศัพท์สายเดียว เสียงร้องไห้เริ่มดังระงม ญาติบางคนหยิบมือถือขึ้นมาโทร บางคนเริ่มเก็บของ เหมือนเรือที่รู้ตัวว่ากำลังจะจม สามีของฉัน อดีตสามี คลานเข้ามาจับชายกระโปรงฉัน เธอช่วยพูดกับเขาเถอะ โรงงานนี้คือชีวิตของตระกูลเรา ฉันก้มลงมองมือที่เคยกุมฉัน ในวันที่เขาบอกว่าจะปกป้องฉันทั้งชีวิต และค่อยๆดึงกระโปรงออก ชีวิตของคุณ ไม่เคยมีฉันอยู่ในนั้นตั้งแต่แรกแล้ว เสียงรถหลายคันดังขึ้นหน้าบ้าน รถสีดำเงาวับ โลโก้บริษัทต่างชาติที่ทุกคนคุ้นตา ผู้ชายในสูทเดินลงมา โค้งให้ฉันอย่างสุภาพ คุณประธานทุกอย่างเป็นไปตามแผนครับ คำว่า คุณประธาน เหมือนฟ้าผ่ากลางใจคนทั้งบ้าน แม่สามีเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำ เป็นไปไม่ได้ แกเป็นแค่ลูกสะใภ้บ้านนอก ฉันยิ้ม ยิ้มแบบที่ไม่ต้องอธิบาย โรงงานนี้จดทะเบียนในชื่อบริษัทโฮลิง และบริษัทนั้น ฉันหยิบแฟ้มเอกสารอีกชุดออกมา วางลงบนโต๊ะเดียวกับที่เคยถูกโยนใบหย่าใส่ฉัน เป็นของฉันตั้งแต่วันแรก ความเงียบเข้าครอบงำ หนักจนได้ยินเสียงหายใจของกันและกัน เงินทุน สูตรการผลิต สัญญาต่างประเทศ ฉันพูดช้าๆ เหมือนอ่านคำพิพากษา ทั้งหมดฉันเป็นคนให้ แม่สามีเริ่มหัวเราะ หัวเราะทั้งน้ำตา งั้นแกก็หลอกพวกเรามาตลอด ฉันส่ายหน้า ไม่ค่ะ ฉันแค่เชื่อใจผิดคน ฉันลุกขึ้นยืน มองบ้านหลังใหญ่ที่ฉันเคยทำความสะอาดเอง เคยก้มหน้าอดทน เคยกลืนน้ำตาทุกครั้งที่ถูกดูถูก วันนี้ฉันไม่ได้มาทวงแค้น ฉันหันไปมองอดีตสามีเป็นครั้งสุดท้าย ฉันแค่มาทวงคืน สิ่งที่เป็นของฉัน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นข่าวร้ายที่หนักกว่าเดิม หุ้นร่วง บัญชีถูกอายัดเพิ่ม คำสั่งศาลกำลังจะมาถึง และในขณะที่ทุกคนกำลังแตกตื่น ไม่มีใครรู้เลยว่า เกมที่ฉันวางไว้ ยังเหลือไพ่ในมือ อีกหลายใบ แม่สามีเอามือกุมอก หายใจแรง เหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงตรงหน้า แกต้องการอะไร เสียงแหบพร่า ไม่เหลือความหยิ่งผยองแม้แต่นิดเดียว ฉันมองนาฬิกาข้อมือ เข็มวินาทีเดินช้า แต่แม่นยำ ฉันต้องการแค่ความยุติธรรม คำว่า ยุติธรรม ทำให้หลายคนหัวเราะออกมาอย่างขมขื่น อดีตสามียืนขึ้น หน้าซีดเผือด เหงื่อไหลเต็มแผ่นหลัง เธอจะทำลายพวกเราจริงๆเหรอ ฉันมองเขา ผู้ชายที่เคยสาบาน แต่ไม่เคยรักษาคำพูด คุณทำลายฉันก่อน ฉันหันไปพยักหน้าให้ชายในสูท เขากดแท็บเล็ต ภาพบนจอทีวีเปลี่ยนทันที เอกสาร บัญชี เส้นทางเงิน ชื่อผู้ถือหุ้นลับ ทุกอย่างถูกเปิดเผย ต่อหน้าทุกคน เสียงฮือฮาดังขึ้น ญาติบางคนเริ่มโวยวาย นี่มันอะไร พวกเราจะติดคุกไหม ฉันพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ถ้าไม่เคยโกง ก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลยค่ะ แม่สามีร้องกรีด พยายามลุกเข้ามาหาฉัน แกมันปีศาจ กาดสองคนเข้ามาขวาง สุภาพ แต่เด็ดขาด ฉันไม่โกรธ ไม่โต้ ไม่เถียง เพราะความเจ็บปวดที่สุด ไม่ใช่การตะโกน แต่คือการยืนดูทุกอย่างพังลง โดยไม่มีสิทธิ์หยุด โทรศัพท์ของอดีตสามีดังขึ้น เขาดูหน้าจอ และทรุดลงอีกครั้ง ธนาคารยกเลิกเครดิตทั้งหมด ฉันหันหลัง เดินไปที่ประตู ก่อนออกไป ฉันหยุด แล้วพูดโดยไม่หันกลับมา อย่ากังวลนะคะ ฉันจะดูแลคนงานให้ ประโยคนั้น เหมือนมีดแทงซ้ำ เพราะพวกเขารู้ดี คนงานคือสิ่งเดียว ที่ฉันเคยขอ แต่ไม่เคยได้รับความร่วมมือ ประตูบ้านปิดลง อากาศข้างนอกสดใส ต่างจากด้านใน ที่เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ รถคันหรูรออยู่ ฉันขึ้นรถ ไม่มองย้อนกลับไป แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะในขณะที่ทุกคนคิดว่า ฉันคือผู้ชนะ มีใครบางคนกำลังจับตาดูฉันอยู่ และเขา คือคนที่รู้ความลับ ที่ฉันไม่เคยบอกใคร แม้แต่ตัวฉันเองรถเคลื่อนตัวออกช้าๆ กระจกสะท้อนภาพบ้านหลังใหญ่ที่ค่อยๆไกลออกไป ฉันหลับตา ไม่ใช่เพราะโล่งใจ แต่เพราะหัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด โทรศัพท์ในมือสั่น สายที่ไม่อยู่ในรายชื่อ ฉันรับ คุณทำได้ดีมาก เสียงผู้ชาย นิ่ง เย็น และคุ้นเคยเกินไป ฉันกำมือแน่น คุณตามฉันมานานแค่ไหนแล้ว ปลายสายหัวเราะเบาๆ ตั้งแต่วันที่คุณยอมแต่งงานกับตระกูลนั้น ภาพในหัวฉันเริ่มเชื่อมต่อ เหตุผล จังหวะ ความบังเอิญทั้งหมด คุณคือคนที่ช่วยฉันตั้งบริษัทโฮลิง ใช่ และคุณก็เป็นคนเดียว ที่รู้ว่าฉันเป็นใครจริงๆ รถหยุดหน้าตึกสูงกลางเมือง กระจกสีดำ ไร้ป้าย ไร้ชื่อ ขึ้นมาเถอะ ถึงเวลาคุยกันแล้ว ลิฟต์พาฉันขึ้นชั้นบนสุด ประตูเปิดออก ห้องกว้าง เงียบ และเขายืนอยู่ตรงนั้น ผู้ชายในชุดสูทสีเทา ดวงตาคม รอยยิ้มที่อ่านไม่ออก ไม่ได้เจอกันนานนะ ฉันมองหน้าเขา ความทรงจำที่ฉันพยายามฝัง ค่อยๆผุดขึ้นมา คุณควรตายไปแล้ว เขาหัวเราะ ผมก็คิดว่าคุณควรจนตายอยู่ในชนบทเหมือนกัน บาดแผลเก่า ถูกเปิด โดยไม่ต้องใช้มีด ถ้าไม่มีคุณ ฉันไม่ต้องผ่านเรื่องพวกนั้น เขาเดินเข้ามาใกล้ วางแฟ้มหนาไว้บนโต๊ะ ถ้าไม่มีผม คุณก็ไม่มีวันนี้ ฉันเปิดแฟ้ม เอกสารภายใน ชื่อฉัน นามสกุลเดิม ทรัพย์สินที่ถูกยึดไปเมื่อ10 ปีก่อน คุณเอามันกลับมาให้ฉัน เขาส่ายหน้า ผมแค่ช่วยให้คุณเอามันกลับมาเอง ฉันเงยหน้าขึ้น แลกกับอะไร เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบ แลกกับการที่คุณต้องกลับไปเป็นตัวคุณจริงๆ หัวใจฉันกระตุก และถ้าฉันปฏิเสธล่ะ เขายิ้ม ชี้ไปที่จอขนาดใหญ่ ภาพถ่ายทอดสด หน้าโรงงาน ตำรวจ สื่อ อดีตสามีถูกใส่กุญแจมือ เกมนี้ คุณไม่มีทางเลือกตั้งแต่แรกแล้ว ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ระหว่างอดีตที่เจ็บปวด กับอนาคตที่ฉันไม่รู้จัก และฉันเริ่มเข้าใจว่า การล้มโรงงาน 4,000 ล้าน ไม่ใช่จุดจบ มันเป็นแค่ประตูบานแรก ของเกมที่ใหญ่กว่านั้นมาก ฉันยืนเงียบ เสียงลมหายใจของตัวเองดังชัด เหมือนย้ำว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่ฝัน คุณวางแผนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันถาม โดยไม่ละสายตาจากจอ เขาเดินไปยืนข้างหน้าต่าง มองเมืองจากมุมสูง ตั้งแต่วันที่ครอบครัวคุณถูกกลืนหายไปจากระบบ คำว่าครอบครัวคุณ แทงลึกกว่าคำดูถูกใดๆ ฉันนึกถึงพ่อ แม่ คืนที่ไฟไหม้โกดัง คืนที่เอกสารถูกเผา คืนที่ทุกคนบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ มันไม่ใช่อุบัติเหตุใช่ไหม เขาไม่ตอบ แต่ความเงียบ คือคำตอบที่โหดร้ายที่สุด เขาหันกลับมา สายตาจริงจังกว่าที่เคยเห็น ตระกูลที่คุณเพิ่งทำลาย เป็นแค่ฟันเฟืองเล็กๆ คนที่อยู่ข้างหลัง คือคนเดียวกับที่ทำให้ครอบครัวคุณล้ม มือฉันเย็นเฉียบ แล้วคุณอยู่ฝั่งไหน เขาเดินเข้ามาใกล้ ใกล้จนฉันเห็นรอยแผลจางๆใต้ข้อมือเขา ผมอยู่ฝั่งเดียวกับคุณ ฉันหัวเราะเบาๆ เสียงแห้ง ไร้อารมณ์ คุณพูดเหมือนตอนที่หลอกฉันครั้งแรก เขาหยุด สีหน้าเปลี่ยนเพียงเสี้ยววินาที ครั้งนี้ผมไม่ได้มาขอให้คุณเชื่อใจ เขาวางแฟ้มอีกชุดลงตรงหน้า ผมมาขอให้คุณร่วมมือ ฉันเปิดดู ชื่อบริษัท เครือข่าย ตัวเลขที่มากกว่า 4,000 ล้านหลายเท่า นี่คือเป้าหมายต่อไป ฉันเงยหน้าขึ้น และบทบาทของฉันล่ะ เขายิ้ม รอยยิ้มที่ไม่เหลือความอ่อนโยน คุณคือเหยื่อล่อ คำคำนั้นทำให้หัวใจฉันเต้นแรง พวกเขาจะคิดว่าคุณแค่ผู้หญิงที่ล้างแค้นสำเร็จ ผู้หญิงที่เผยให้หมดมือแล้ว เขาก้มลง พูดช้าๆข้างหูฉัน แต่จริงๆแล้ว คุณคือคนเดียว ที่เข้าถึงพวกเขาได้ ภาพอดีตสามี แม่สามี โรงงานที่พังลง ทั้งหมดคือฉากหน้า ฉันค่อยๆปิดแฟ้ม นิ้วสั่นเล็กน้อย ถ้าฉันเดินต่อ ฉันจะไม่มีทางกลับไปใช้ชีวิตปกติได้อีก เขาพยักหน้า ตั้งแต่วันที่คุณเซ็นใบหย่า คุณก็ไม่มีชีวิตปกติแล้ว ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง เมืองยังคงสว่าง ผู้คนยังใช้ชีวิต โดยไม่รู้เลยว่าเกมอำนาจกำลังเริ่ม และในวินาทีนั้นเอง ฉันรู้ว่า โทรศัพท์สายเดียวในวันนั้น ไม่ได้ทำลายแค่โรงงานหนึ่งแห่ง แต่มันปลุก ตัวตนที่ฉันพยายามหนีมาตลอดชีวิตฉันยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ มองเงาสะท้อนของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่เหลือเค้าของลูกสะใภ้ที่เคยก้มหน้าอดทน ไฟในเมืองยังสว่าง แต่ในใจฉันนิ่งสงบอย่างประหลาด ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาถามเบาๆ คุณจะยังเลือกทางนี้ไหม ฉันไม่ตอบทันที ภาพวันนั้นย้อนกลับมา น้ำหมูพะโล้ร้อน สายตาดูถูก ลายเซ็นบนใบหย่า และโทรศัพท์สายเดียว ที่เปลี่ยนทุกอย่าง ฉันไม่ได้เลือกทางนี้ ฉันพูดช้าๆ มันเป็นทางเดียวที่เหลืออยู่ ฉันหันหลังให้เขา เดินไปที่ประตู เกมของคุณเดินต่อได้โดยไม่ต้องมีฉันแล้ว เขาอึ้ง เป็นครั้งแรก ที่ผู้ชายคนนี้ดูคาดไม่ถึง คุณจะทิ้งทุกอย่างไป ฉันหยุด ไม่หันกลับ ฉันเอาคืนในสิ่งที่เป็นของฉันแล้ว ส่วนที่เหลือ ฉันยิ้ม ยิ้มให้กับตัวเอง ให้มันจบที่รุ่นเราเถอะ ประตูปิดลง เสียงดังแผ่ว แต่เด็ดขาด ฉันเดินออกสู่แสงแดดยามเช้า ไม่มีบอดี้การ์ด ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีแผนการ มีแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เคยถูกเหยียบย่ำ แต่ไม่ยอมถูกทำลาย ข่าววันนั้นพาดหัวว่า ตระกูลใหญ่ล้ม เครือข่ายทุนมืดถูกเปิดโปง ผู้หญิงปริศนาหายตัวไป ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหน แต่ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีโรงงานใหม่ จ้างงานคนธรรมดา บริหารอย่างซื่อตรง และในบางคืน ถ้าใครได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ จากผู้หญิงที่ยืนมองดาว นั่นคือเสียงของคนที่รู้แล้วว่า ชัยชนะที่แท้จริง ไม่ใช่การทำลายใครให้พัง แต่คือการได้กลับมา เป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง อย่างสมศักดิ์ศรี